กรรมดีน่าพอยต์แลกลุ้นนะครับผมจัดหนักจัดเต็มจัดหนักแห่งปีนะครับผม อ่าสวัสดีครับผมปาล์มพาชิงโชคนะครับวันนี้ว่างๆนะก็เลยดูกิจกรรม พวกเกี่ยวกับพวกข่าวสารมานะครับผมซึ่งมันมีรายการหนึ่งน่าสนใจมากแต่ มันไม่ใช่เป็นรายการที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับเขา มีการร่วมสนุกมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมชื่อกิจกรรมดีน่าพอยต์แลกลุ้นนะครับผมจัดหนักจัดเต็มจัดหนักแห่งปีนะครับผม ก็ รายการนี้น่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราไปดู โฆษณาก่อนนะครับผม อ่าหลังจากเราไปดูโฆษณากันแล้วนะครับผมวิธีการร่วมสนุกง่ายๆนะครับซื้อผลิตภัณฑ์ของดีน่านะครับผม ซื้อ สิบ บาทนะครับได้หนึ่ง ดีน่าพอยต์นะครับผมซึ่งวิธีการลุ้นง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเอา point นะครับไปแลกของรางวัลนะก็จะมีกระเป๋านะครับผม บัตรซูเปอร์สปอร์ตนะครับและบัตรน้ำมันนะครับผมหรือ ถ้าแบบอยากลุ้นของรางวัลนะครับก็สามารถไปลุ้นได้นะครับ หนึ่ง ดีน่าพอยต์นะครับเท่ากับหนึ่งสิทธิ์นะครับผมซึ่งของรางวัลนะครับผมก็จะมี iPhone สิบสอง Pro Max นะครับสามรางวัลนะครับผมแล้วก็สร้อยคอทองคำนะครับหนึ่งสลึงห้ารางวัลนะครับผมซึ่ง วิธีการลุ้นง่ายๆนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปสาธิตกันดูนะครับผมแล้วก็ ยังไงตอนนี้มันมีโปรโมชั่นครับผมซึ่งวันนี้เราถ่ายวันที่สิบเอ็ดสิงหานะครับผมซึ่ง ผมได้ทำการสมัครสมาชิกเดี๋ยวผมขึ้น ไลน์ไว้นะครับใครที่สนใจที่จะร่วมรายการก็ แอดไลน์ไปก่อนนะครับแล้วก็ลงทะเบียนนะครับจะได้ สิบ ดีน่าพอยต์นะครับผมซึ่งเอาไปลุ้นของรางวัลหรือไปแลกของได้นะครับผมแต่วันนี้นะครับวันที่ สิบเอ็ด นะครับผมซึ่งมีโปรโมชั่นนะครับผมเพียงซื้อนะครับผลิตภัณฑ์ของดีน่านะครับผมสมมุติว่าสิบ บาทได้หนึ่งแต้มใช่ไหมครับก็แต้มก็จะคูณสองเป็นสิบ บาทได้สองแต้มนะครับผม นี้นะครับเรามากันที่ Big C Supermarket นะครับตอนนี้เราเจอเบอร์ชัวร์แล้วนะครับผมวันนี้ตั้งใจซื้อดีน่าสูตรงาดำสองเท่านะครับน้ำตาลน้อยนะครับ เราจะซื้อทั้งหมดเอ่อ หกแพ็คนะครับเพราะว่าแพ็คละสี่สิบบาทตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับสองแพ็คเจ็ดสิบบาทนะครับผมก็ตก แพ็คละสามสิบห้าบาทนะครับนี่เราซื้อทั้งหมด หกแพ็คนะครับสองร้อยสิบบาท เราก็มาอยู่กันที่บ้านแล้วนะครับนี่ฮะเราซื้อดีน่าสูตรงาดำสองเท่ามานะครับทั้งหมดหกแพ็คนะครับนี่ใบเสร็จนี่ ให้ดูใบเสร็จเดี๋ยวขอปิดเลขนิดนึงนะครับนี่ นี่ครับผมเราซื้อทั้งหมด อ่าหกแพ็คนะครับ เพราะว่าแพ็คละสี่สิบบาทนะครับผมสองแพ็คสามสิบห้าเราซื้อหกแพ็คก็เป็นจำนวนเงินสองร้อยสิบบาทนะฮะเราก็สองร้อยสิบบาทสิบ บาทเท่ากับหนึ่งดีน่าพอยต์นะครับผมเราก็มีโอกาสลุ้นแต่ อย่างกล่าวที่ข้างต้นนะครับว่าถ้าเกิดซื้อวันนี้นะครับ วันที่สิบเอ็ดหรือสิบสองนะครับผมจะได้แต้มคูณสองผมซื้อสองร้อยสิบบาทจะได้ยี่สิบเอ็ดแต้มดีน่าพอยต์นะครับ พอซื้อวันนี้ก็จะแต้มคูณสองเป็นสี่สิบสองนะฮะ เดี๋ยวเรามาร่วมสนุกส่งพร้อมๆกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้เราก็เข้า หน้าไลน์ที่จะร่วมสนุกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกพร้อมๆกันเดี๋ยวเอาขึ้นเลยแล้วกันนะครับผม นี่ครับผม นี่นะครับคลิกตรงดีน่าพอยต์แลกลุ้นคุณเลือกได้นะครับผมนี่เข้ามาแล้วนะครับผม อ่ารอแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่ฮะ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับผมเสร็จ อ่าเราคลิกตรงสะสมหน้าดีน่าพอยต์นะครับผมนี่เราเลือก Big C นะครับนี่หรือคลิกไว้ เสร็จนะครับ เราเอาใบเสร็จมานะครับ อ่าเตรียมไว้นะครับแล้วก็ ถ่ายรูปนะครับผมนี่เลือกถ่ายรูป นี่เดี๋ยวขอเซ็นเซอร์ เอ่อเลขที่ใบเสร็จนิดนึงนะครับผม นี่เราซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ฮะ แล้วเราก็มากรอกรายละเอียดนะครับผมนี่เลขที่ใบเสร็จนะครับผม อ่า ก็ หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับนี่ เจ็ดเก้าหนึ่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อ่า เสร็จนะครับแล้วเราก็มาเลือกวันนะครับเราเลือกเราซื้อวันที่สิบสองนะครับวันนี้วันแม่ด้วยนะครับผม ส่งใบเสร็จนะครับผมอ่า ส่งใบเสร็จ รอการยืนยันนิดนึงนะครับผม อ่า ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผมค่อนข้างช้าเพราะว่ามีผู้ร่วมเข้าสนุกจำนวนมากนะครับผมนี่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า โอเคครับร่วมสนุกส่งใบเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องรอทางทีมงานยืนยันนะครับในการตรวจสอบใบเสร็จว่าถูกต้องหรือไม่นะครับผมพอเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยว เรา มาร่วมสนุกส่งนะครับว่า ในการลุ้นของรางวัลเป็นแบบไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกพร้อมๆกันนะครับผมเข้ามาเข้ามาที่หน้าเดิมนะครับแล้วเราก็เลือกว่า แลกของรางวัลนะครับผมนี่ นี่เรามีแต้มอยู่ สิบ D point นี่เนื่องจากว่าเราสมัครสมาชิกเขา มีแต้มให้ฟรีๆเลย สิบ ดีน่า point นะครับผม มีเลือกแลกกับเลือกลุ้นนะครับผมเลือกลุ้นนะครับผม อ่าเราเลือกลุ้นเสร็จแล้วนะครับผม อ่ ก็ของรางวัลก็จะเป็นสร้อยคอทองคำมูลค่าหนึ่งสลึงนะครับ แล้วก็ iPhone สิบสอง Max นะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับผม นี่ เราก็เกิด เราก็กด ลุ้นรางวัลนะครับผม นี่ นี่ครับผม กดลุ้นรางวัลเรียบร้อยนะครับผม นี่ แล้วเรามีอยู่ สิบ ดีน่าพอยต์ นะครับ นั้นเดี๋ยวผมสาธิต กดแค่ สอง ดีน่าพอยต์ นะครับ แล้วก็แลกรับสิทธิ์นะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับผม นี่ แค่นี้นะครับ ทำรายการเสร็จเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ เราก็รอลุ้นผลวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะครับผม พูดง่ายๆครับ ถ้าเกิดเรา เอ่อ หวยไม่ถูกแล้ว เดี๋ยวเรามารุ้นไอ้นี่แทนนะฮะ เผื่อเราจะมีโอกาสได้สร้อยคอทองคำนะ ขอขอบพระคุณกิจกรรมของดัตมิลนะครับผม ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมนี้นะครับผม ผมเป็นผู้บริโภคที่อยากจะร่วมกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณกิจกรรมนี้มากๆนะครับ อย่าง ยังไงก็เพื่อนๆที่สนใจก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันได้นะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับผม
ไงฝากกด Subscribe ช่องพาชิงโชคด้วยนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารและประกาศผลรางวัลชิงโชคได้ที่เพจพาชิงโชค และขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขกับการชิงโชคนะครับ